สวัสดีครับ สวัสดีมิตรรักชาวกินแซ่บสู่คู่สู่คนครับ มื้อนี้พบพ้อกันคือเก่าครับกับบ่าวเชนเชนโซ้ย ชาแนลครับผม มาครับพี่น้อง มื้อนี้ได้เมนูหอยครับ <laughs> หอยจีนะครับ หรือว่าจีหอยครับพี่น้อง จีไฟเนี่ยครับ เอาเตามานำครับพี่น้องมื้อนี้ครับ โตบรรยากาศลมหนาวยามเช้าๆนะครับ พี่น้อง อ่าบังอยู่แจกันแท้ครับพี่น้อง <laughs> มื้อวานลมแฮงครับ โอ้ลมวือๆเลยครับมื้อนี้ก็ลมแฮงคือเก่าครับพี่น้องบังอยู่แจกันแท้นะครับ จักสิได้ซ้ำใดล่ะ <laughs> อาจจะมีเสียงลมรบกวนแหน่จักหน่อยนะครับ มื้อนี้ได้หอยโข่งครับ หอยโข่งใหญ่ครับพี่น้องเนี่ยครับ หอยโข่งใหญ่ เนี่ยครับ แล้วก็หอยเดื่อนะครับ หรือว่าหอยหอยเลื่อยบ่ภาษาไทยเขาเอิ่นหอยเลื่อย เนี่ยครับ หอยเดื่อนะครับ อีสานบ้านเฮา มาครับใส่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดสูตรน้ำปลาร้าครับบ่าวเชนตำเองครับเผ็ดจวดจาดครับพี่น้อง แซ่บๆนำกันครับ มามาครับเบาๆหลายครับผักกะโอ้หลายครับ เอาเตามานำครับมื้อนี้ย่างไปนำกินไปนำครับพี่น้อง ดูดเอาโลดบ่ฮะหรือจังไหน <laughs> จิ้มเมานี่ละเอา หน่วยใหญ่โพดครับพี่น้องของมักบ่าวเชนเลยนี่มักดูดแท้ๆ <laughs> ดูดหอยมา อ่ะไว้ลุ่มนี่ล่ะ เนี่ยครับ น้ำจิ้ม โอ้ยฉ่ำๆเลยครับพี่น้อง ใส่น้ำปลาร้าน้ำครับ แซ่บๆนำกันครับพี่น้องกรุบๆครับมื้อนี้ อืม อืม แซ่บครับพี่น้อง มาลองลองเบิ่งหอย หอยเดื่อเนี่ยครับพี่น้อง กินได้เบิดครับเนี่ยครับบ่ต้องเอาหยังออก ขมอำลำครับเคยกินอยู่ครับแต่ว่าเพิ่งจะมากินใช้คลิป เป็นคลิปแรกนะครับพี่น้องหอยเดื่อ อืม ขมอำลำครับ อืม เดี๋ยวมันสิใหม่ครับพี่น้อง โอ้ ขมอำลำดีขึ้นอย่างนี้นี่ครับ เห็นบ่นอกกล่องเนาะ เอาให้พี่น้องเบิ้งน้ำครับ ใส่ได้เบิดเลยครับเนี่ยครับ โอ้น้ำจิ้มฉ่ำๆ อืม อืม แซ่บอีหลีครับพี่น้อง หวานนะครับหอยโข่งอืมรสชาติหวานดีครับ บ่หยาบนะครับพี่น้อง หอยโข่ง บ่หยาบปานหอยหยังเกาะเชอรี่ ตัวนี้จะเป็นรสชาติขมอำลำครับ หอยเดื่อหอยเดื่อ อืม อืม ฮ้อน โอ้ จี่ไฟครับพี่น้องฮ้อนๆเลย เอาบรรยากาศ ยามมื้อเช้าครับมาฝากพี่ตอนน้องครับมื้อนี้ อืม เดี๋ยวเสียดายครับ อืม ใส่แบบฮ้อนๆเบิ่งกัน แก้หนาว <laughs> โอ้ ไอทวดๆครับพี่น้อง ขมอำลำ อืม แซ่บอีหลีครับพี่น้อง เอาไปลองเบิ่งนะครับ ปฏิว่าบ่าวเชนตั๋วได้ครับ ต้องลองครับ จี่ฮ้อนๆครับ ยำหัวมันกรุบๆเลยครับพี่น้อง สดอร่อย ฮ้อน อืมลม โอ้เผ็ดขนาดครับ จวดจัด เอาห่อนๆมึงกันนะ โอ้ เผ็ด โอ้ลม เผ็ดออกหูแล้วครับ อ่างพี่อ่างน้อง <laughs> เอาไปลองเบิ่งครับพี่น้อง โอ้เผ็ดครับ หอยเดื่อนี่ต้องจี้ให้สุกๆคักๆนะครับพี่น้อง จังสิบ่ขมคัก คันจี้บ่สุกคักเนี่ยขม <laughs> ขมให้ก็ดี แต่แซ่บอีหลีเนี่ยหอยโข่งนี่ครับพี่น้อง กินกับตำมะฮุ่งก็แซ่บ ต้มเบาก็แซ่บจี้ก็แห้งแซ่บครับพี่น้อง หอม โอ้ เขาท่าว่ามันเลือก โอ้เผ็ดครับ ลืมเอาน้ำมาสั่มพี่น้อง เอา เอาไว้ซ้ำนี่สักก่อนนะครับเอาบ่เบิดครับหอยเดื่อ ต้องจี้อีกสักวันครับขมอำลำ เผ็ดครับ หอยโข่งนี่แซ่บ หวานจ่วย หัวสุดท้ายเอา มีแต่หัวใหญ่ๆครับอิ่มคือกันครับพี่น้องกินไปกินมากก็ได้ อืม โอ้ข้าวอีดี แซ่บๆคือเก่าครับ ก็ได้มากินฝากพี่ตอนน้องนะครับโต้ลมหนาวยามเช้าๆครับพี่น้อง จีหอยครับเมนูหอยครับมื้อเนี่ย ของหมักบ่าวเชนคือกันครับหอย <laughs> ได้หอยจูบมาดูดในแห้งโอ้ยได้การครับ มาจูบนะครับ เอา สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้คือเก่านะครับพี่น้องมักบ่มักก็ไลค์ครับถ้าถูกใจก็แชร์บ่าวเชนเด้อครับเด้อ เพื่อเป็นกำลังแห้งอกแห้งใจกันครับพี่น้อง ก็ฝากไว้นะครับสำหรับท่านที่กำลังเดินทางครับกลับบ้านเที่ยวปีใหม่ครับ ต้องระมัดระวังนะครับพี่น้องครับ ดูแลเจ้าของน้ำครับเพื่อความปลอดภัยครับ เมาไม่ครับนะครับ ง่วงก็ต้องจอดนอนจอดพักครับพี่น้องครับ หอดซาหอดเร็วกับหอดคือเก่าครับพี่น้องไข่ก็บ่หอดนะครับ ก็ต้องระมัดระวังกันไว้ครับ หอยกับมิตรหัวใหญ่ๆครับพี่น้อง หอยเดื่อนี่ขมอับลำครับไผมักขมขมจวดได้เลยครับ เอาขี่ออกก็สิบ่ขมปานใด <laughs> เอา เอาไว้ซ้ำนี่สักวันนะครับพี่น้องมื้อนี้ครับขอให้ทุกท่านครับเจริญรุ่งเรืองครับใกล้ปีใหม่แล้วก็ขอให้ สุขภาพแข็งแรงครับขอให้สุขสม ร่ำรวยสำเร็จรุ่งเรืองยิ่งๆขึ้นไปครับผมสวัสดีครับ